สวัสดีครับวันนี้ itshowroom จะมารีวิวตัวกล้องบันทึกภาพในรถยนต์นะครับ อันนี้เป็นรุ่น F900 HD นะครับ เนี่ย นี่เป็นหน้าตาของกล่องนะครับ ก็ตัวนี้สามารถอัดได้ความละเอียดอยู่ที่ 1080p นะครับ หรือว่า Full HD เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็สามารถที่จะ ซูมได้นะครับ 4 เท่านะครับ แล้วก็รองรับ SD card นะครับ มากสุดถึง 32 จิกนะครับ แล้วก็สามารถต่อภาพนะครับ ออกทาง HDMI ได้นะครับผม ส่วนเลนส์นะครับ ก็มีมุมมองกว้างถึง 120 องศานะครับ หน้าจอสำหรับการดูภาพนะครับ 2.5 นิ้วนะครับ เป็นแบบ LCD นะครับผม แล้วก็ความละเอียดของกล้องนะครับอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ครับต่อมาเรามาลองดูหน้าตาของตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ในกล่องกันนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของตัวเครื่องนะครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านล่างครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ เนี่ย ตัวเลนส์กล้องนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ 180 องศานะครับนี่ฮะ หรือจะแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หน้าจอภาพนะครับ หมุนได้ 360 องศานะครับผม เนี่ยสามารถหมุนเพื่อที่จะทำเป็น แนวนอนนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น ถ่ายลักษณะนี้ ก็สามารถ เลือกได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นปุ่มต่างๆนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ อันนี้เป็นจอยสติ๊กนะครับสำหรับเลื่อนเมนูต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับสำหรับเข้าไปการตั้งค่าต่างๆนะครับ อันนี้เป็นปุ่มโหมดนะครับสำหรับเลือกถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะครับ ส่วนนี้เป็นปุ่ม play นะครับไว้สำหรับเล่นไฟล์ที่เราได้บันทึกไว้นะครับ ส่วนนี้คือปุ่ม Record นะครับไว้สำหรับการเริ่มต้นหรือหยุดในการอัดหรือการถ่ายรูปนะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นรูลำโพงนะครับ แล้วก็นี้เป็นช่อง AV out นะครับ ช่องเสียบสายชาร์จนะครับ หรือสาย USB นะครับ และนี้ก็เป็นช่องต่อ HDMI out นะครับ ก็สามารถที่จะต่อภาพนะครับ จากตัวกล้องนี้ขึ้นสู่หน้าจอทีวีของเราได้เลยนะครับ และนี้เป็นที่เสียบ SD card นะครับ สามารถใส่ได้มากสุดถึง 32 จิกนะครับ และนี้ก็เป็นที่ยึด ตัวขาตั้งกล้องนะครับ เนี่ย เรามาลองดูอุปกรณ์ในกล่องต่อนะครับ ก็จะมีคู่มือภาษาอังกฤษให้นะครับ เนี่ย เราก็จะมีตัว ขายึดกับตัวกระจกรถนะครับ ยึดตัวกล้องนะครับ มีที่ชาร์จในรถยนต์นะครับ มีสาย HDMI แถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสาย AV out นะครับ ก็อันนี้เป็นสาย USB นะครับผม แล้วก็มีตัวกระเป๋าหนัง นะครับ กระเป๋าผ้านะครับสำหรับใส่กล้องด้วยนะครับ ครับต่อมานะครับ ผมจะมาลอง test การใช้งานกล้อง F900 ที่ทาง IT Showroom นำมาจัดจำหน่ายนะครับ นะอันนี้เป็นภาพถ่ายจากของจริงนะครับ บนถนนประเทศไทยนะครับ สังเกตมุมมองของภาพนะครับที่ได้ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็เห็นครอบคลุม จุด ต่างๆ ได้ครบถ้วนของหน้ารถเราเลยนะครับ ตัวฟังก์ชันของกล้อง F900 ตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ ก็คือ เวลาเราเสียบสายชาร์จไว้กับรถยนต์นะครับ ทันทีที่เราสตาร์ทรถนะครับ ตัวกล้องก็จะทำการเปิดและบันทึกภาพให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะทำให้คุณไม่พลาดทุกเหตุการณ์สำคัญนะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับ สามารถที่จะปรับมุมกล้องได้นะครับเนี่ยฮะ จะเห็นภาพรถทั้งหมดนะครับ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมลอง ขับดูนะครับ นะครับ ก็สามารถใช้งาน ได้จริงนะครับ แล้วก็เรื่องของคุณภาพนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะว่า ตัว F900 เนี่ยคุณภาพค่อนข้างดีมากเลยนะครับ นะครับ อันนี้คือภาพที่ได้จาก ถนนประเทศไทยของจริงนะครับ ใครที่ต้องการตัว กล้องบันทึกภาพในรถยนต์ดีๆสักเครื่องนึงนะครับ ก็แนะนำตัว F900 นะครับ ข้อดีของมันผมจะลองไล่ฟังดูนะครับ คือ 1 คือเลนส์กล้องเนี่ยความละเอียดถึง 22 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถที่จะถ่ายภาพแบบ Full HD ได้เลยนะครับผม แล้วก็เรื่องของรูปทรงต่างๆนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างทำออกมาได้ทันสมัยนะครับ แล้วก็ดูเขาเรียกนะ ดูหรูหราครับผม แล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็คือ ฟังก์ชันการนำภาพนะครับ ไปดูบนจอทีวีนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถต่อภาพขึ้นจอ ไม่ว่าจะเป็นแบบ HDMI นะครับ หรือจะเป็นแบบ AV out ก็ได้นะครับ ก็ทำให้เราสะดวกนะครับ ในการดูภาพย้อนหลังนะครับผม นะฮะ ก็ใครที่ต้องการ กล้องบนรถยนต์ดีๆ ก็แนะนำตัว F900 ที่ทาง IT Showroom จัดจำหน่าย ไว้ด้วยนะครับ นะครับ ต่อมานะครับ เรามาลอง test ฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องกันเลยนะครับ เนี่ย นี้ เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ตัวภาพจากกล้องเลยนะครับ เลนส์ครับสามารถหมุนได้180องศาอย่างที่บอกนะครับ เนี่ยฮะ ก็เลือกปรับ มุมได้เลยนะครับว่า เราอยากจะถ่ายมุมไหนนะครับ เนี่ยฮะ ส่วนความละเอียดของตัวกล้องนะครับ นี่ฮะก็มีตั้งแต่ 1080 แบบ Full HD นะครับ แล้วก็ 1080p ธรรมดานะครับ 720p นะครับ แล้วก็ VGA ครับ หรือจะเป็น QVGA นะครับ มีให้เลือกนะครับผม ตัวนี้ก็ปรับค่าความสว่างนะครับ บวกลบความอิ่มของแสงนะครับ แล้วก็ white balance นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ให้เป็น auto นะครับ หรือเป็นแบบกลางวันนะครับ ฝนมีเมฆนะครับ เนี่ยฮะ มีหลายโหมดนะครับ แล้วก็มีตัวป้องกัน เวลามือสั่นนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ แบบ loop record นะครับ ก็คืออัดแบบวงกลมนะครับ แนะนำว่าอัดเป็นคลิปนะครับ คลิปละ10 นาทีครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราหา ไฟล์ต่างๆเนี่ยมันจะได้หาง่ายนะครับก็ตั้งไว้เลยนะครับ10 นาทีครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน อัดภาพต่อเมื่อมีการเคลื่อนไหวนะครับ ก็สามารถเลือก on off ได้นะครับ อันนี้เป็นโหมดให้มีการอัดเสียง ระหว่างการเดินทางด้วยหรือเปล่านะครับ Date stamp ก็คือ การนำวันที่นะครับ ที่เราได้ตั้งแปะเข้าไปเวลาเราบันทึกภาพวิดีโอหรือภาพนิ่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็นด้านบนนะครับ เนี่ยสามารถตั้งวันที่ได้นะครับ เนี่ยก็ตั้งวันที่เสร็จนะครับ ก็ มีฟังก์ชัน auto ในการปิดนะครับ 5 นาที 3 นาที 1 นาที หรือไม่มีปิดเลยนะครับ นี่ก็ เสียงกดต่างๆครับ ภาษาครับก็มีหลายภาษานะครับ อันนี้เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเฮิร์ตนะครับ แล้วก็ TV Mode ครับ มีให้เลือก2โหมดนะครับ Image Rotate คือการสลับภาพนะครับ นี้การ Format นะครับ Format Card นะครับ แล้วก็นี้คือกลับค่าเริ่มต้นของโรงงานนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติเราอันนี้คือ VDO นะครับสังเกตจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปกล้องนี้นะครับ และด้านขวานี้ก็คือจำนวนทั้งหมดที่อัดได้นะครับ1ชั่วโมง26นาทีนะครับอันนี้คือผมใส่การ์ด16จิกนะครับแต่ว่าเลือกแบบเป็น1080แบบ Full HD นะครับ ด้านล่างก็จะมีแถบสัญลักษณ์บอกนะครับว่าเราใส่ SD card แล้วนะครับนี่แบตนะครับ แล้วก็เวลาวันที่นะครับซึ่งเวลากับวันที่เนี้ยมันจะโชว์อยู่ในตัว VDO ที่เราบันทึกไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่านะครับแสง white balance ต่างๆและอันนี้คือสัญลักษณ์ว่าเราจะให้มันอัด เป็นไฟล์ละ10นาทีนะครับก็คือวนลูปไปเรื่อยๆนี่ฮะ สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับก็คือกดปุ่มที่โหมดครับ เนี่ย มันก็จะกลายเป็น ภาพนิ่งครับ แล้วก็สามารถกดปุ่ม play นะครับ อันนี้ยังไม่มีไฟล์นะครับเราลองเริ่มอัดดูนะครับ กดปุ่ม Record นะครับ นะครับมันก็จะเริ่มอัดสังเกตจะมีเวลาบอกนะครับว่ากี่วิแล้วนะครับ เนี่ยก็ สามารถ ปรับมุมกล้องได้นะครับอย่างที่แจ้งไว้แล้วนะครับเนี่ยแล้วเลนส์ก็ สามารถมองได้120องศานะครับก็ถือว่า ติดหน้ารถก็ ครอบคลุมซ้ายขวา หมดนะครับ เนี่ย สมมติเราหยุดเสร็จนะครับก็กดปุ่มเริ่ม นี่ฮะ แล้วลองกด play ดูนะครับ เนี่ยสังเกตเวลานะครับก็จะเดินแล้วนะครับ นี่ฮะ เท่านี้ครับก็ สามารถที่จะ บันทึกภาพและระหว่างเดินทางได้นะครับแล้วก็ มันเป็นหลักฐาน อย่างดีนะครับว่า เราทำผิดจริงหรือไม่จริงนะครับ ยังไงก็ใครที่สนใจตัวกล้องบันทึกภาพบนรถยนต์รุ่น F900 ที่ทาง IT Showroom นำมาจัดจำหน่ายก็ ไม่น่าพลาดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ